สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกลประจำวันที่ 9 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เล่าเป็นฉากไปเลยก็แล้วกันกูรูเผยแผนเด็ดแมนยูปิดดีลซานโช โดยกันนี้ทางกูรูตลาดซื้อขายนักเตะได้ออกมาเปิดเผยนะฮะวิธีการที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นจะสามารถคว้าตัวเจดอนซานโชมาร่วมทัพได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้ดาเมชเชสนะฮะกูรูด้านตลาดซื้อขายนักเตะของทางสกายสปอร์ตระบุเลยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่ยอมแพ้ที่จะคว้าตัวเจดอนซานโชไปทีมชาติอังกฤษของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยซานโชวัย 20 ปีรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหลายเดือนแล้วนะฮะ แต่ยังติดปัญหาที่พวกเขาไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าตัวประมาณ 108 ล้านปอนด์ตามที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ตั้งราคาไว้ อย่างไรก็ตามเชดได้บอกว่ายูไนเต็ดนั้นยังไม่ยอมแพ้ในดีลนี้ พร้อมเผยวิธีที่ปีศาจแดงจะใช้ปิดดีลได้อย่างน่าสนใจ โดยเชดได้กล่าวมาว่าผมไม่คิดว่าแมนยูนั้นจะรู้สึกว่าดีลนี้มันจบไปแล้วนะฮะ พวกเขายังคงเจรจากับตัวแทนของซานโชเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัว และค่ากินเปล่าให้กับเอเจนต์ของเขา และเมื่อพวกเขาทำสำเร็จในเรื่องนั้น พวกเขาก็จะไปหาดอร์ทมุนด์พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้กับเขาได้พิจารณา และหวังว่าเจดอนซานโชนั้นจะพยายามปั่นป่วนให้ดอร์ทมุนด์นั้นยอมปล่อยตัวเขาไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งยังคงเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับหนึ่งของทางแมนเชสเตอร์อยู่ณปัจจุบันนี้เอานะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูแผนเด็ดของทางโซชากันแล้วกันนะฮะว่าจะใช้ได้ผลไหมในช่วงซัมเมอร์นี้มีอะไรก็งัดมาให้หมดนะครับไม่งั้นไม่ได้อะไรเลยนะฮะผมบอกไว้เลยงานนี้ เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดชองพูดถึงมาร์คซิยานที่โชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง โดยกันนี้ดิดิเย่เดชองนะฮะกุนซือของทีมชาติฝรั่งเศสออกมาพูดถึงอองโทนี่มาร์ซิยานดาวยิงสีหน้าไร้อารมณ์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางดิดิเย่เดชองเทรนเนอร์ทัพตาไกรทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะออกมาพูดถึงอองโทนี่มาร์ซิยานกองหน้าคนสำคัญของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องในช่วงหลังผ่านทางโกลสื่อชื่อดังระดับโลกนั่นเอง โดยกันนี้ล่าสุดทางดิดิเย่เดชองนะฮะออกมากล่าวมาว่าอองโทนี่มาร์ซิยานน่ะเหรอสามารถเล่นตำแหน่งปีกได้เช่นกันนะนอกจากกองหน้าตัวเป้าแล้วแต่กับบทบาทที่เขาเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเขาคือผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 9 จริงๆซึ่งแน่นอนว่าด้วยรูปร่างเขาอาจจะไม่เหมือนกองหน้าตัวเป้าธรรมดาแม้ว่าเขาจะมีความเก่งกาจขนาดนั้นก็ตามทีในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้นเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องนะฮะเขาทำได้ดีจริงๆสำหรับอองโทนี่มาร์ซิยานวัย 24 ปีรายนี้ทำไปได้ถึง 17 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 32 นัดในเกมลีกฤดูกาล 2019-2020 ที่ผ่านมาให้กับยอดทีมสีเหลืองแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นั่นทำให้ตัวเขามีส่วนสำคัญในการพาทีมของโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์จบอันดับที่ 3 คว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จนั่นเองครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้เดชองก็พูดถึงมาร์ซิยานที่โชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังแบบนี้ถือว่ามีอะไรดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับกับผีของเรา เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กิริชโอไม่มีตื่นสนามแม้ประเดิมนัดแรกของเขา โดยกันนี้แจ็คกิริชนะครับผมกองกลางทีมชาติอังกฤษออกมาคุยโวมาว่าตนเองนั้นไม่มีอาการตื่นสนามแม้แต่อย่างใดแม้ว่าจะได้โอกาสลงสนามประเดิมให้กับทีมชาติในครั้งแรกของเขานั่นเอง โดยสิงโตคำรามทำได้เพียงไปบุกเสมอเดนมาร์กนะฮะ 0-0 ในศึกเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยกองกลางของสโมสรแอสตันวิลล่านะผมลงสนามเป็นตัวสำรองในนัดที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการประเดิมให้กับทีมชาติชุดใหญ่เป็นนัดแรกของเขาอย่างเป็นทางการของนักเตะรายนี้ในตอนที่ผมลงไปนั้นไม่ได้มีความประมาทเลยผมลงเล่นฟุตบอลในทุกๆวันมาตลอดชีวิตของผมดังนั้นในตอนที่ผมลงสนามผมก็เพียงแค่พยายามทำสิ่งเดียวและนั่นคือการช่วยทีมให้ชนะ ถ้าให้ผมพูดตรงนะมันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำเลยนะในท้ายที่สุดแล้วผมก็ถูกส่งลงสนามผมรักทุกๆนาทีตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่แล้วและหวังว่านี่จะเป็นเกมแรกของหลายๆเกมที่จะตามมาแจ็คกิริชคนนี้ที่กล่าวปิดท้ายนะฮะโอ้โหถือว่างานนี้กิริชคนนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ไก่อ่อนที่มันจะตื่นสนามนะฮะแม้ว่าจะลงเป็นครั้งแรกของเขาก็ตามนะครับเราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ยังมีโอกาสอยู่นะโรโฮโชว์ซ้อมสุดเด่นเข้าตาโซชา โดยกันนี้ทาง ESPN สื่อกีฬาชื่อก้องระบุเลยว่าในการซ้อมตลอดช่วงที่ผ่านมาของแมนยูนั้นมาร์กอส โรโฮคนนี้ทำผลงานได้โดดเด่นจนถึงขั้นถูกใจนะรุอมโอเล่กุนนาร์โซชานะฮะโดยเขาซ้อม2หนต่อวันนับตั้งแต่ที่กลับมาจากอาร์เจนตินาอีกต่างหาก โดยการที่มาร์กอส โรโฮกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำผลงานได้ดีตอนซ้อมจนถึงขั้นทำให้นารุอมนะฮะผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ประทับใจผลงานของเขาตามการรายงานจาก ESPN สื่อกีฬาชื่อก้องของโลก โดยโรโฮเนี่ยไม่ได้เป็นกำลังหลักของทางแมนยูมานานแล้วนะฮะเพราะฟอร์มของการเล่นของเขาไม่ดีสักเท่าไหร่นักและสภาพร่างกายของเจ้าตัวก็มีปัญหาอยู่บ่อยครั้งอีกอย่างนะผมตลอดช่วง3ฤดูกาลหลังเนี่ยเขาได้ลงเล่นให้กับทีมไปเพียงแค่27 นัดในทุกรายการและซีซั่นที่แล้วก็เคยมีช่วงที่โดนปล่อยให้กับเอสตูเดนเตสยืมตัวไปใช้งานอีกต่างหากแต่ก็ได้ลงเล่นให้กับทีมอาร์เจนตินาแค่1นัดเพราะมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง ทั้งนี้ ESPN เสริมเพิ่มเติมมาว่านับตั้งแต่ที่กลับมาจากอาร์เจนตินานะฮะโรโฮนั้นก็ซ้อมถึง2ช่วงทุกวันโดยที่แมนยูนั้นแจ้งกับโรโฮไปเช่นกันมาว่าเขายังมีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้ได้อย่างแน่นอนและที่ผ่านมาปีศาจแดงก็กำลังต้องการเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายอยู่พอดีพอดีหลังจากนั้นต้องการคนแบบเขามาเป็นคู่หูของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งแข้งวัย 30 ปีคนนี้ก็ถนัดเท้าซ้ายเช่นกันครับก็เป็นว่างานนี้โซชาได้บอกเลยว่าสโลโฮนั้นฟอร์มเข้าตาที่สุดเลยครับงานนี้ เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาร์คซิยานสุขใจผลงานตนเองเกมดวลโคแอช โดยกันที่อองกานี่มาซิยานนะผมกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเผยมาว่าตนเองนั้นมีความสุขมากเลยนะกับผลงานส่วนตัวจากการลงเล่นในนัดที่ผ่านมา โดยกันที่ทีมตราไก่นะผมเปิดสตาร์เดอฟรองนะฮะเอาชนะโครเอเชียไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์ 4-2 ในศึกเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ลงสนามไปเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยกันที่หลังจบเกมหัวหอกสังกัดนะผมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีส่วนร่วมในการได้2ประตูของทีมเลสเบอร์นะฮะได้เผยมาว่ามีความสุขกับผลงานส่วนตัวที่ช่วยให้ทีมนั้นคว้าชัยในนัดที่ผ่านมา ผมไม่ได้ถูกเลี่ยงตัวมานานแล้วและผมต้องการลงเล่นให้ดี ผมได้ยิงซึ่งส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามทำเข้าประตูตนเองทำ1แอสซิสต์และก็เราเอาชนะดังนั้นผมจึงมีความสุขเป็นอย่างมากเลยมันเป็นเรื่องยากนะในช่วงเริ่มต้นเพราะว่าพวกเรานั้นไม่มีบอลกับตัวหลังจากที่เราเริ่มประสานงานร่วมกันเราก็ดูอันตรายเป็นอย่างมากเลยครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้อองกานี่มอสยานคนนี้ก็บอกเองว่าของเขาดีจริงนั่นเองครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สื่อดังอัปเดตดิวแมนยูกับ2ฟูลแบ็กฝีเท้าเด็ด โดยกันนี้สื่อดังออกมาอัปเดตความคืบหน้านะผมดิวระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ2ฟูลแบ็กฝีเท้าจัดจ้านนั่นเอง โดยกันนี้นะผมโคเปนะฮะสื่อสเปนตีข่าวมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงคิดหนักเกี่ยวกับการคว้าตัวเซอร์คิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่มาดริดนะฮะต้องการใส่เงื่อนไขในการซื้อกลับเอาไว้ด้วยทำให้ยูไนเต็ดนั้นกำลังชั่งใจมาว่าจะยอมทุ่มเงินกว่า 25 ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลแท่งวัย 23 ปีคนนี้หรือไม่โดยกันนี้เรกิลอนโชว์ฟอร์มไม่อย่างร้อนแรงในระหว่างถูกราชันชุดขาวนะฮะปล่อยให้กับเซบีย่ายืมตัวไปใช้งานฤดูกาลที่ผ่านมามีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกลีกสูงสุดอย่างยิ่งใหญ่นั่นเอง ขณะที่ในรายงานข่าวเดอะมิเรอร์สื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่าเอเจนต์ของอเล็กซ์เตลเลสนะฮะ แบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลของ FC ปอร์โตเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อเจรจากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวเพื่อจะนำแข้งวัย 27 ปีรายนี้มาสู่โรงละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนในเรื่องของค่าตัวนั้นเปอร์โตต้องการอยู่ที่ประมาณ 22.8 ล้านปอนด์นะฮะซึ่งถือว่าถูกกว่าเรกิลอนเล็กน้อย ทั้งนี้โอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้าย เนื่องจากลุคชอนะฮะที่แม้จะโชว์ฟอร์มไม่ดีแต่มักจะเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งส่วนแบรนดอน มิเลียนนั้นก็ยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักเนื่องจากประสบการณ์ยังน้อยนะฮะส่งผลให้กุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้กำลังพยายามหาแบ็กคนใหม่มาร่วมทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงไปนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะผมสื่อนะฮะก็บอกเลยว่าแมนยูนั้นกับ2ฟูลแบ็กฝีเท้าดีคนนี้ดีลไปถึงไหนแล้วนะฮะซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะได้หรือไม่ได้นั้นต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงครับมันอาจจะเป็นการปั่นข่าวเท่านั้นเองนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ